ห้ามเปิดเสียง
เปิดได้
ถ้าเปิดเสียงต้องมีสมาธิ
ต้องมีสมาธินะคะเบลล่าบอก ฝึกลากไปตามจุดค่ะกอไก่มาแล้วค่ะ
ห้ามเปิดเสียงค่ะ ไหมคะห้ามเปิดเสียงถ้าเปิด
จ้าจ้าเดี๋ยวมีจะเสียงเบาๆนะคะลูก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแยกนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง
นี่ค่ะปลา
มีแมว มีแมวกระต่ายและกระรอก
มีแมวกระต่าย กระต่ายกินกระต่ายกินอันนี้ค่ะอุ้ย
กระต่ายไม่แมวค่ะ แมวกินน่องไก่อันนั้นคือน่องไก่
นี่แอปเปิ้ล
กระต่ายกินแอปเปิ้ล
กระต่ายกินผลไม้
อ่า แล้วเจ้ากระรอกก็กินเกาลัด
นี่เก่านี่อันนี้
อันฮอทดอก อันนี้เห็ด
อันนี้
อันนี้ชมพู่
ชมพู่กระต่ายกินเห็ดเห็ดกระรอกกิน
อ่ากระรอกกินเห็ด
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ซีรีวันนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
มามี
เที่ยง
ซีรีทุกอย่างเลยค่ะ ขอให้น้องตอบรหัสและเดี๋ยวเขาจะโหลดเกมให้ เย้
อ๋อ บอกซิริให้เปิดเกมซิริก็เปิดให้ใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ น้องกดเกมอ่ะสิเปิดให้พอดีเลย
ซิริเปิดเกมให้เบลล่านะคะ เมื่อกี้เบลล่าสั่งซิริด้วยเสียง บอกว่าเปิดเกมให้ได้ไหมซิริก็เปิดให้เลย
ให้พี่เปิดเองน้องก็กดเกมแป๊บเดียวสิเปิดให้เลยค่ะ
แล้วทำไมไม่เปิดเอง
เกมที่มาเป็นขีดขีดขีดแล้วแล้วจากนั้นแล้วจากนั้นน้องก็กดที่เป็นที่น้องโหลดมาเสร็จแล้วสิริก็เปิดให้น้องเองเลย
ทำไมต้องใช้ซิริเปิดเองก็ได้ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วน้องกำลังเล่นเกมอะไรคะ
เกมต่อค่ะ อันนี้เกมที่หนึ่ง
ว้าว โอ้ไหนขอดูหน่อยนะ จะต่อถูกไหมนะ เป็นเกมต่อรูปทรงเลขาคณิตนะคะ ก็เอารูปทรงต่างๆมาใส่ในโซฟาที่มันขาด ปะให้มันเต็มแน่ เป็นเกมเสริมทักษะ สำหรับเด็กด้วย
มันเกมทักษะที่ต้องดูทุกอย่างค่ะ
ดูว่าเบลล่าจะทำถูกไหม
เย้
ถูกหมดเลย เก่งมาก
มีเจ้ากระต่ายและเจ้ากระต่ายเจ้ากระต่ายต้องกินอาหารแครอทเป็นผลไม้
มีเจ้ากระต่ายลอยมาด้วย
ต่อไปปลานก นกเป็นปลานี้เป็นนก
เกมอะไรคะ อ๋อ เกมแยกนกแยกปลานะคะ อ๋อ นกก็เอาเกาะกิ่งไม้ ปลาก็เอาไปใส่ใน น้ำใช่ไหมคะ ในตู้ปลานั่นเอง ในเกมก็จะให้เด็กๆเลือกนะว่านกอ่ะจะต้องเอาไว้ไหน ปลาจะต้องไปไว้ไหน เป็นการฝึกการใช้สมองการใช้ความคิดเหมือนกัน แต่ว่าต้องจำกัดเวลานะคะ หม่ามี้ให้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เก็บนะคะลูก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
เสร็จแล้วก็ต้องไปอ่านหนังสือทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
Okay.
อันนี้เป็นเกมแยกสี หนังสืออยู่สีอะไร เสื้ออยู่สีอะไร ก็แยกสีไปนะคะ
ต้องใช้ความคิดค่ะ
การที่ให้เด็กๆดูหน้าจอเล่นเกมในหน้าจอก็เป็นผลดีนะคะ แต่ก็ถ้าอะไรก็ตามที่เราทำมากเกินไปก็จะเป็นผลเสียใช่ไหมคะลูก
นี่ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องเล่นแต่พอดีนะคะเด็กๆ
อุ้ยเปิด
โอ้พี่เบลแยกสีครบทุกอันแล้ว
เย้
เกมนี้ผ่านเลยค่ะ
โตต้องมาสัก
มันอันนี้เป็นพี่อะไร
ก็จะโลกก็ตาย
เป็นพี่กระรอกมา
นี่ก็โลกอ่ะมันใส่ชุดสวย
พี่กระรอกก็มาถือลูกโป่งมาต้อนรับเลย
การกินอาหาร มีการกินอาหาร
อันนี้ก็เป็นแยกนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง
นี่หาปลา
มีแมว มีแมวกระต่ายและกระรอก
มีแมวกระต่าย กระต่ายกินกระต่ายกินอันนี้ค่ะอุ้ย
กระต่ายไม่แมวค่ะ แมวกินน่องไก่อันนั้นคือน่องไก่
นี่แอปเปิ้ล
กระต่ายกินแอปเปิ้ล
กระต่ายกินผลไม้
อ่า แล้วเจ้ากระรอกก็กินเกาลัด
นี่เก่านี่อันนี้
อันฮอทดอก อันนี้เห็ด
อันนี้
อันนี้ชมพู่
ชมพู่กระต่ายกินเห็ดเห็ดกระรอกกิน
อ่ากระรอกกินเห็ด
กระรอก
แครอทของโปรดของกระต่ายอยู่แล้ว
ใช่ นี่ของโปรดของแมว
แฮมแฮม อ๋อเป็นแฮมเป็นเนื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรน่ะ
นี่ของโปรดของ ของกระรอก
อ่าน่าจะเป็นผลไม้อะไรสักอย่างลูกพีช หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เป็นแนวผลไม้ ว้าวผ่านแล้ว พี่อะไรพี่หมีเหรอคะ พี่หมีถือลูกโป่งมาเลย ผ่านด่านแล้ว
เอาเลยค่ะ
ว้าว อันนี้เป็นอะไรคะ เรียงลำดับใหญ่ไปหาเล็กนะคะ
ค่ะ
ผลไม้ลูกใหญ่ก็ใส่ชามใหญ่
นี่ เย้
เก่งจัง องุ่นมาแล้ว ผลไม้ลูกเล็กก็ใส่ชามเล็กนะคะ
องุ่นอยู่นี่ อ้าว
ใช่เหรอ ใส่ไป อ่า เก่งมาก ต่อไปเป็นเชอรี่
เชอรี่ไม่ถูก เชอรี่ เห็ดเห็ดต้องอยู่ตรงนี้
เห็ดเล็กสุด เห็ดตรงกลาง เห็ดใหญ่สุด ถูกต้องค่ะ แตงโม แตงโมตรงกลาง แตงโมเล็ก แตงโมใหญ่ อ่า เป็นการฝึกใช้ความคิดนะคะ เรียงขนาดของผลไม้ จากใหญ่ไปเล็ก จากเล็กไปใหญ่ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ
โห
เกมนี้เด็กๆสนุกค่ะ ถ้าบ้านไหนมี iPad นะคะ สามารถโหลดให้น้องๆมาเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งกันได้ มาแล้วนะคะ แอปฝึกเขียนกอไก่ เขียนพยัญชนะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษใช่ไหมคะพี่เบลล่า
ใช่ค่ะเราจะเอา ห้ามเปิดเสียง
เปิดได้
ห้ามเปิดเสียงต้องมีสมาธิ
ต้องมีสมาธินะคะเบลล่าบอก ฝึกลากไปตามจุดค่ะ
ห้ามเปิดเสียงค่ะ
กอไก่มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะห้ามเปิดเสียงถ้าเปิด
จ้าจ้าเดี๋ยวมีจะเสียงเบาๆนะคะลูก
ค่ะ เพื่อมามีน้ำมือน้องตอนอยู
ไม่ได้เหรอ งั้นเป่ลี่ยนเป็นตัวอื่นไหม ขอไข่ไหม
ไม่ค่ะ
อ่า งั้นเอาให้ได้ค่ะ สู้ๆค่ะ เบลล่าจะเขียนกอไก่ให้ได้นะคะ เบลล่าผู้ไม่ยอมแพ้ เลือดนักสู้ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เบลล่าสู้ๆ
เย้
เย้ กอไก่ผ่านแล้ว
เปิดเสียง
เบลล่าก็จะพยายามต่อไปนะคะ
จะได้เป็นสมาธิ
ตอนนี้ ก็ตัวที่สองขอไข่แล้ว ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
นี้ต้องบอกน้องสู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะ เบลล่าคะ เบลล่าตั้งใจมากเลย โอเค คุณแม่ก็คงต้องปล่อยให้เบลล่าหัดเขียนพยัญชนะต่อไปนะคะ
ต้อง ต้องใช้นิ้วนี้เพราะนิ้วนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ เราต้องเสียงเบาๆหน่อย เพราะเบลล่าต้องใช้สมาธินะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน พระเจ้าอวยพรจ้า
Goodbye.
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.